สบายดี มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะเกี่ยวกับทุ่งไร่ทุ่งนากำลังไปเนาะ ตอนนี้พาทุกคนมาชมอ่าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแถวบ้านเป็ดเนาะ นี่แหละเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้นะกำลังขี่รถจักรไปเนาะ ขี่รถขับรถมอเตอร์ไซค์ไป สิไปเก็บหอยเชอรี่เนาะพี่น้องก็ไป เพิ่นเอาแนวจับตัวปลาไปนำ ฝนตกเนาะบางเทื่อได้หลายบ่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะข้าวนาเนาะเขามักจะเฮ็ดอันเป็นนาหว่านแล้วเนาะสิได้บ่ได้เฮ็ดนาดำนะบ่ค่อยมีไผเฮ็ด โอ้โธ่ทางมีตมหลายเนาะ สิมื่นบ่น้อสิได้วางก่อนเนาะ <laughs> ถ่ายทำมันสิคิดฮอดอยู่แหละเนาะมีไผคิดฮอดบ่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะคนที่ว่าได้ไปอยู่ต่างประเทศเนาะก็ บรรยากาศต่างประเทศก็สวยงามหั้นแหละเนาะแต่ว่าบรรยากาศบ้านนอกบ้านแถวนี้ก็ยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา เฮามาแล้วเนาะมาฮอดแล้วเนาะ ยังขี่รถต่อไป ขี่รถไปหาบ่อนสิไปเอาปลาเอาหอย ขับรถคอยขี่ไปเนาะ เมือง ใช้มือเบื้องหนึ่งจับกล้องแล้วจับโทรศัพท์เนาะอีกข้างหนึ่งก็เล็งคันเร่งนี่แหละ เออ <laughs> มีไผมักแด่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามักบ่ ห่างหายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปโดนแล้วเนาะ <laughs> โอ้เพิ่นสิไปเอาแล้วเด้อหั้นเพิ่นเอาคุมาใส่ ข้อยเอาแต่ถุงหูหิ้วมาเก็บข้อยน่ะ